เฮียฮิม1 ไร่ ค่ะ คุณอนิทัศน์ภูมน1 ไร่ แล้วก็คุณอาจารย์ฐานวัฒน์1 ไร่ คุณนราทิพย์1 ไร่ค่ะ
เออ
สม
สมละ
สมละค่ะ
แก้ไขได้ แล้ว
ค่ะ แล้วก็ คุณกิ่งการกับคุณอารีรมแสวงวานิช อันนี้แกบอกว่าเงินแกเหลือน้อยแต่แกอยากทำอะไรเพื่อโรงเรียนบ้าง นี่ของคุณอาราทิพย์ หมดแล้วค่ะ
จะ ครบ กลับจะกลับไป ที่ทำบุญแล้วก็จะกลับไป
อ๋อทำเท่าไหร่จะกลับเป็นร้อยร้อยเท่า
สาธุค่ะ
อากงครับ ตอนนี้ก็คือลูกสะใภ้เนี่ย ลูกสะใภ้ผมเนี่ยเขาทำงานเนี่ยตอนนี้เขาขอย้ายมาแค่ชั่วคราวเนี่ยแต่เขาอยากจะได้มาทำงานอยู่ที่นี่เป็นประจำเลย คือเขาอยู่หนองบัวแต่เขาขอย้ายมาอยู่ที่นี่ทำเป็นชั่วคราวซาเด่นรั่ว3 เดือนแล้วก็
จะ
จะขอให้มีตำแหน่งที่เนี่ยมาอยู่ประจำคือว่าฝั่งนู้น
ยื่นตอนไหน
เขายื่นแล้วเนี่ยตอนเนี้ยต้นทางเขาบอกของเขาอะยังขาดคนของเขาไม่ยอมปล่อยมาไงเขาก็
ก่อน ยื่น บอก พวกข้าหรือ หน่อย
คือตอนนี้มันก็เหมือนกับยื่นไปแล้วอะเพียงแต่ว่า ในเมืองเลยเนี่ยจะมีคนขอย้ายออกแต่ว่าที่ต้นทางของเขาเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่อยากให้ของเขามาเนี่ย ถ้าต้นทางที่นู่นเขายอมให้มามันจะมาง่าย
ยื่น
ยื่น ก็บอก พวกข้าหน่อย
จะยื่นรอบใหม่เนี่ยค่ะเฮียปีงบประมาณใหม่เขาจะเปิดอยู่จะยื่นวันไหนก็ให้มาบอกพระอาจารย์ด้วย
ตามนั้น
ได้ครับอากง
จะรู้หรือ แค่ ทุกวันก็ หนวกหู
เดี๋ยวผมมาบอกอากงเอง
เฮียต่อเลยครับ
อากงครับลูกสาวอีกลูกสาวผมอะเขาอยู่ศรีสะเกษเนี่ยนะครับคือ ร้านทำความงามเขาเนี่ยตอนนี้ก็อยากให้คนเข้ามาเช่ามาเซ้งกิจการเนี่ยแต่ตอนนี้มันค่อนข้างที่ยากอยู่
บอกแล้วนี่
ใช่ครับก็เลยยากอยู่ ก็
ตามนั้น
ถ้าทำเองก็อยากให้เขาทำ
ต่อ ก็ตามนั้นครับต่อ
ขาย ขายได้ ทับทิมเนี่ยไปหาหมอหมอเขาบอกเป็นโรคกระเพาะเป็นโรคกระเพาะม้ามก็ยังปกติแต่ว่าเป็นโรคกระเพาะหมอเขาให้ยามาเยอะแยะเลยอากงวันวันเกียรติแต่เยอะยีจับรัวเรียบ
ผ่าน
กินทุกวัน อากงครับน้องมาลิอ่ะที่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะเกียร์ไอไลน์อ่ะคุณแม่เขามาน้องมาลิอ่ะ มะ มะลิ
จ้าจ้า
เนี่ย
ครับ
เฮียจะบอก
ตอนนี้
เฮียว่าอะไร
พระอาจารย์
อาการเขาดีดีดีขึ้นเรื่อย
ไม่ แปลก
ๆแล้วคุณแม่เขาบอกคุณแม่เขาก็สวด มนต์ไหว้พระผมก็บอกว่าให้สวดมนต์ไหว้พระ แล้วเป็นประจำ ตามที่อากงชี้แนะครับผม
ข้า เอา คาด ดึงมา
โอ้ไปเอาคาดดึงมา
ดึงมา ไม่ หายสิแปลก
ครับผม อากงครับอันนี้ก็คือ
อย่า ลืมสี่
สี่
เขา
เขาก็จะยกเป็นลูก
เฮียต่อเลยครับสี่เขาตามเลย
บุญธรรม แล้วก็
เขา รอกิน ซาชา ลูก ลูก บุญธรรม อยู่
ครับผม อากงครับ จาโบเกี้ยพวกไหนจาโบเกี้ยโหกีไก่ ตาแกเนี่ย ชีหู ทำยังไงแบบคือให้แบบว่า แบบยอมเขาหน่อย ไม่ได้อีกแล้ว อ่ะไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีกันอย่างนี้โหปักนั้น ครับผม
โดด ตึก จบ
ให้อีไป
มันเป็น
ไปนั่นน่ะ
บวกกับค่ะเฮีย
ให้ อีโดด ตึก
ให้ใคร ตาแก
ตามที่เฮียคิดเลยนะ
ให้คนอื่นเข้ามาขอพร
ขอพรพระอาจารย์ใครจะขอพรมีผลไม้มาไหว้พระอาจารย์เชิญเลยนะครับต่อแถวได้เลย
เชิญเลยนะครับ ต่อแถวได้เลยนะครับเชิญเลยนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ใครพร้อมเชิญได้